เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน จังหวัดพัทลุง เมืองแห่งเขา ป่า นา เล มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นทั้งภูเขา ป่าไม้ ทุ่งนา และมีพื้นที่ติดทะเลสาบ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น ทะเลน้อย พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ บ้านปากประ ชมวิวยอยักษ์ วิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวประมงพื้นบ้าน ควนนกเต้น ชมทะเลหมอกยามเช้า บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ น้ำตกไพรวัน น้ำตกมโนรา สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ และท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ตลาดป่าไผ่สร้างสุข และตลาดใต้โหนด ตลาดนัดพื้นบ้าน ท่ามกลางธรรมชาติ พัทลุงเมืองสีเขียว การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ลักษณะภูมิศาสตร์ธรรมชาตินิเวศ เกษตรอินทรีย์ วิถีชุมชนเข้มแข็งด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดพัทลุงยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน นายกู้เกียรติ วงกระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ประกาศจังหวัดพัทลุงเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ วิถียั่งยืน ผลักดันให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่ปลอดภัยจากสารเคมี ผู้บริโภคได้บริโภคสินค้าที่ปลอดภัย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความสมดุลและยั่งยืน พื้นที่เป้าหมาย หนึ่งล้านห้าแสนไร่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปด ของพื้นที่ทั้งหมด พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ยางพารา ข้าว ปาล์มน้ำมัน ไม้ผลประกอบด้วย ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง สละ สับปะรด รวมทั้งพืชผักและพืชไร่ ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ มีครัวเรือนเกษตรกรกว่า เก้าหมื่นสามพัน ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหก ของประชากรทั้งหมด โดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หกร้อยเก้าสิบสอง กลุ่ม สมาชิก หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราย กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กลุ่ม สมาชิก สี่พันสี่ร้อยสิบสาม ราย กลุ่มยุวเกษตรกร สี่สิบเก้า กลุ่ม สมาชิก หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ราย กลุ่มส่งเสริมอาชีพ หนึ่งร้อยสิบหก กลุ่ม สมาชิก สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม ราย อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หกร้อยเจ็ดสิบ ราย เครือข่ายเกษตรกรผู้นำและเกษตรกรรุ่นใหม่ สองร้อยห้าสิบสอง ราย สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง นำโดยนายสมนึกคงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง กำหนดยุทธศาสตร์หลักในการพัฒนาที่สอดคล้องกับทิศทางของนโยบายระดับบน การตลาดและความต้องการของผู้บริโภค ดำเนินโครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย โดยพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรควบคู่ไปด้วยกันสอดแทรกแนวคิดและหลักวิชาการผลิตพืชที่ปลอดภัยในทุกกิจกรรมที่มีการถ่ายทอดความรู้ หรือถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้แก่เกษตรกร เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย มีคุณภาพ รวมทั้งสร้างเครือข่ายเกษตรกรทั้งในระดับอำเภอและจังหวัดให้มีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนในภาคการเกษตร นอกจากนี้ได้ดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม และรายได้ที่มั่นคง โดยเฉพาะการขับเคลื่อนงาน โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.ปัจจุบันมีศูนย์หลักจำนวน สิบเอ็ด ศูนย์ และศูนย์เครือข่ายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์ โดย สพก.สามารถเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร การบริหารจัดการ และการตลาดแก่เกษตรกร รวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี การขับเคลื่อนงานโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปัจจุบันมีแปลงใหญ่จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แปลง เกษตรกร สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง ราย โดยแบ่งเป็นด้านพืชและแมลงเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งร้อย แปลง เกษตรกร สี่พันสามร้อยสามสิบสาม ราย ด้านปศุสัตว์จำนวน แปด แปลง เกษตรกร สี่ร้อยเก้า ราย และด้านประมงจำนวน สาม แปลง เกษตรกร หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย โดยสามารถพัฒนาต่อยอดในโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ซึ่งเป็นโครงการตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล จำนวน สี่สิบหก แปลง งบประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เป็นแปลงใหญ่ในความรับผิดชอบของสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง จำนวน ยี่สิบ แปลง งบประมาณ สี่สิบหกล้านสามแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท ซึ่งสามารถใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนในการดำเนินงานแปลงใหญ่ให้บรรลุเป้าหมาย ห้า ด้าน ได้แก่การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต การพัฒนาคุณภาพ การตลาด และการบริหารจัดการเพื่อเกษตรกรมีศักยภาพ ความเข้มแข็ง และมีความมั่นคงในอาชีพการเกษตร